เมื่อเธอคนนี้บอกให้แฟนมาช่วยถูพื้นหน่อยสิ แต่จังหวะนั้นเพื่อนของแฟนดันโทรมาเมาพอดีทำให้เธอเริ่มอารมณ์เสียเบาๆ ในระหว่างนั้นเอง เธอดันทำผ้าถูโต๊ะหล่น แฟนของเธอก็ได้ผ่านมาพอดี เลยหยิบขึ้นมาแล้วเช็ดต่ออย่างไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นแหละทำให้เธอคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นเธอก็พาแฟนมาถูพื้นแบบงงๆ แฟนเธอดันถูได้ดีสุดๆ ทั้งถูทั้งบิด เนียบไปหมด ยังไม่พอ เธอยังพาแฟนไปในครัว แล้วก็จัดแจงให้เขาล้างจานต่อทันที ซึ่งแฟนเธอก็ล้างจานแบบไม่บ่นสักคำ เธอเห็นแล้วก็ยิ้มอย่างภูมิใจ ต่อมา เธอพาเขาไปที่ห้อง พร้อมเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้เก็บเข้าตู้ แต่เขาก็แขวนเสื้อแต่ละตัวให้อย่างเรียบร้อย ยัง ยังไม่หมด เธอพาเขาไปที่ห้องน้ำหวังจะให้ขัดส้วมให้อย่างเรียม แต่ยังไม่ทันเริ่มแฟนหนุ่มก็ได้วางสาย แล้วเขาก็ดูงงๆแบบฉันมาถือแปรงได้ไงเนี่ย แต่เธอก็ยังไม่ล้มเลิก ทำทีเป็นโทรกลับไปบอกว่า ฉันก็มีเรื่องจะเล่าเหมือนกันนะ หลังจากนั้นเธอก็ต้องไปยืนอยู่หน้าห้องแบบเงียบๆคนเดียว